โอเคครับหลังจากที่ต้นนี้นะฮะทำการเปลี่ยนเครื่องปลูกเป็นหินทั้งหมดนะครับ ก็มาถึงวิธีการออกแบบของอาจารย์เชนนะครับเดี๋ยวให้อาจารย์เชน ช่วย อธิบายเกี่ยวกับการออกแบบต้นนี้ครับว่าจะทำยังไงต่อไปนะครับ
ครับก็ เริ่มจากการออกแบบในจุดแรกก่อนนะ เราจะมองเรื่องภาพรวมก่อนนะครับ ภาพรวมในที่นี้คือรวมทั้งกระถางด้วย
อืม
เราเปรียบเสมือน บอนไซเนี่ยต้นเนี้ยก็คือรูปภาพ1รูป1กรอบนะครับ มีองค์ประกอบก็คือ กระถางนะครับจะเป็นส่วนประกอบในกรอบภาพนั้นด้วย ก่อนทำเราจะเห็นว่าสัดส่วนต้นไม้นะครับดูเป็นต้นเล็กนิดเดียวเอง
อืมอืม
นะครับผมว่าต้นทริปเราจะเห็นนะเราจะเห็น ก็ด้วย เพราะว่า สัดส่วนของกระถางกับ ต้นไม้ไม่ได้ส่งเสริมกันในการปลูกครั้งแรกนะครับ
อืม
ก็การปลูกในลักษณะแบบนี้ทำให้ต้นไม้เนี่ยดูมีการเคลื่อนไหวมากขึ้นมีความน่าสนใจมากขึ้น
อืมอืม
ในกรอบนี้เราก็จะเห็นว่าสัดส่วนที่เราเลือกมาจะทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ยดูต้นใหญ่ขึ้นทันที
อืม
นะครับดูเป็นต้นลำต้นที่มีต้นโตขึ้นทันทีจาก กระถางใบแรกนะครับ โอเคนะฮะและการเลือกกระถางนะครับก็ ไม้เก่าแก่ใช้กระถางที่เป็นสีดินเผาสีธรรมชาติ นะครับไม่ได้
เพื่ออะไรครับ
ก็จะส่งเสริมความเก่าแก่ของโคนต้นนะฮะ
อืมอืม
ครับสีธรรมชาติเนี่ยสีธรรมชาติสีดินเผาเนี่ยก็จะใช้กับไม้ที่เก่าแก่ แต่ถ้าเป็นไม้ที่มีสีสัน
อืม
มีใบมีลูก มีดอกอะไรเงี้ย
อืม
ก็จะเลือกใช้กระถางเคลือบที่เป็นกระถางสี
อืม อืม
จะประมาณนี้ฮะครับ
โอเค
โอเคโครงสร้างของต้นไม้ต้นนี้นะมีความน่าสนใจก็คือเส้นสายนะครับหรือว่าทรังลายของตัวลำต้นนะครับ จะมีลักษณะการบิด การม้วน การ ยับย่นอะไรอย่างเงี้ยฮะค่อนข้างน่าสนใจเพราะฉะนั้น เราสามารถที่จะโชว์เส้นต่างๆแล้วเนี่ยให้ชัดขึ้นได้ นะครับ ก็ กิ่งก้านชุดเดิมนะดูแล้ว จะลดทอนความน่าสนใจของการเคลื่อนตัวของลำต้นนะครับก็อาจจะต้องมีการปรับให้เหลือน้อยกิ่ง นะครับ
อืม
ให้เหลือน้อยกิ่งครับ เป็นไงบ้างฮะยอมไหมครับพี่เอ็ม
ยอม จัดเลยครับ
โอเค ก็จะเหลือให้ น้อยกิ่งเข้าไว้นะครับก็เดี๋ยวเราจะต้องมีการตัดกิ่งจะเหลืออยู่ประมาณ 2-3 กิ่งเท่านั้นแหละฮะ นะฮะแล้วก็จะเปลี่ยน
พี่เอ็มบอกชอบเลยครับ
เหลือน้อยแต่
<laughs> น้อยแต่มาก
น้อยจึง
โฟของลำต้นหน่อยนะครับผม
โอเคครับ
โอเคนะครับก็เรามาดูหลักในการออกแบบกันนะครับ
ครับ
หนึ่งนะครับที่เราใช้กันบ่อยๆนะครับวิธีการเลือกหน้าไม้
อืมอืมอืม
วิธีการเลือกหน้าไม้ เราก็จะดูด้านที่ลำต้นโตที่สุดก่อนอันดับแรกนะครับ ฝั่งนี้หนานะครับโต ฝั่งนี้เป็นไงฮะดูโคน ก็ค่อนข้างกว้างอยู่เหมือนกัน
ว่าง
นะครับ ฝั่งนี้ก็กว้าง
ว่าง
น่าสนใจ
ครับ
<coughs> น่าสนใจมีซากด้วยนะครับ
ครับ
ความกว้างนะครับความกว้างเนี่ยด้านนี้ลำต้นดูเล็กไปนะครับถ้าเทียบกับโคนก็
อืม ครับ
เราจะตัดตรงฝั่งนี้ไปนะครับก็จะมีที่เราดูแล้วน่าสนใจก็มีฝั่งนี้ นะครับกับ ฝั่งนี้
อืม
นะฮะ
ครับ
โอเคนะฮะก็จะมีสองฝั่งให้เราได้เลือกนะครับ คราวนี้ หลักแรกผ่านไปแล้วก็คือตั้งไว้ในใจว่ามีอยู่2ด้านที่เราจะเลือกใช้นะครับ หลักที่2ก็คือดูว่าด้านไหนเนี่ยมีความน่าสนใจ ของลำต้น มี character มีเอกลักษณ์ที่น่าสนใจกว่ากัน นะครับด้านนี้ซากสวยสวยเลยเชียวหลัก
ครับ
นะฮะ นะ
ครับ ซากสวย
ซากสวยเลยล่ะนะครับดูมีมิติ
ครับ
ดูมีมิติน่าสนใจนะครับ ส่วนด้านนี้ ลักษณะแตกต่างกันออกไปซากไม่มี
ครับ
แต่เห็นการเคลื่อนตัวของลำต้นมีการบิดมี curve มีโค้ง
ชัดเจน
ชัดเจนกว่าอีกด้านหนึ่ง
ครับ
คราวนี้ก็อยู่ที่เจ้าของแล้วครับว่าชอบฝั่งไหนมากกว่ากัน
อืม
นะครับ ก็มีหนึ่งเรื่องความด้านต้นโตที่สุดก่อนเนาะ
ครับ
สองก็คือเอกลักษณ์ ของต้นไม้ที่เราจะ โชว์เขาขึ้นมานะครับ ด้านนี้มีซากสวยนะครับ โอเคนะฮะ แล้ว หลักที่3ที่เราจะต้องเลือกก็คือ ลำต้น ของที่มีการเคลื่อนตัวโฟลว์ของลำต้นเนี่ยจะต้องเคลื่อนตัวมาทางด้านหน้า
เป็นดี ครับ
ทางด้านหน้าของเรานะครับ เราจะเห็นว่าทางด้านข้างเนี่ยลำต้นจะเคลื่อนตัวไปทางนี้
ครับ
ครับ ก็ทางนี้จะเป็นส่วนที่ให้มิติ ในทางลึกค่อนข้างง่ายนะครับ
ได้ดีกว่า ครับ
ด้านนี้นะครับจะเลือกมาเป็นหน้าไม้ก็ได้นะครับแต่ว่าจะต้องมีการ ตัดต่อทำยอดมาใหม่ก็คืออาจต้องเลี้ยงกลับมาใหม่นะ
ให้ใหม่โค้งถูกง่าย
ต้องเลี้ยงยอดกลับมาแล้วก็เลี้ยงกิ่งให้มีมิติทางด้านลึก นะครับ ก็ได้เหมือนกัน ถ้าใช้ด้านนี้จะใช้เวลาในการ
ครับ
ทำยอดใหม่ทำมิติกลับมาใหม่มัน ถ้าเราใช้วิธีปลูกคว่ำลง ตรงส่วนที่เป็นจุดเด่นทั้งหลายก็จะ
หายไป
หายไปไม่ถูกโชว์
ครับ
ครับ
อืม
ก็เนี่ยแหละฮะนี่มันจะมีวิธีการเลือกนะครับอยู่ที่เราด้วยอยู่ที่รสนิยมเจ้าของ
ครับ
แล้วก็
ก็เลยต้องกลายเป็นหน้านี้
ความเหมาะสมของต้นไม้
หน้านี้ก็จะ ดูแล้วโอบ
นะ
ต้นไม้เห็นความ curve
ครับ
มีโชว์
อ่าฮะ
ต้นได้
ครับผม
movement ของต้นได้ดีกว่า
นะด้านนี้ก็จะเห็น movement เห็นมิตินะครับของความลึกของต้นไม้เนี่ยค่อนข้าง
ครับ ครับ
ชัดเจนง่ายกว่าด้านนู้นนะครับผม ในหลักนี้เราจะอธิบายก็คือ Bonsai เนี่ยมันคือการจำลองจากสายตาของมนุษย์นี่แหละเอามาให้อยู่ในกระถางนะครับ
ครับ
เวลาเราดูต้นไม้ใกล้ๆหรือว่ามีมิติที่เราเข้าไปใกล้ต้นไม้เรื่อยๆเนี่ยมันก็จะมีแบบ มุมมองแบบ perspective ก็จะมี องศาที่โอบโน้มเข้ามาหา คนดูนะครับหาตัวเรามากขึ้นนะครับ Bonsai ก็ใช้หลักนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็จะมี การโอบโน้มมาทางด้านหน้า นะครับเราเลือกใช้สรุปด้านนี้ใช่ไหมฮะ
ด้านนี้ครับ
โอเค นะ คราวนี้เรามาดูวิธีการวางตำแหน่งกิ่งนะครับ
<laughs> ครับ
ตำแหน่งกิ่งผมก็จะสเก็ตภาพขึ้นมานะครับ ของต้นไม้ต้นนี้
ครับ
โอเคนะครับ เมื่อเรา ได้ตัว ด้านหน้าของต้นไม้แล้วนะครับ ผมจะให้ดูทิศทางของโครงต้นที่มีอยู่เป็นหลักก่อนนะครับผมจะสเก็ต ตัวโครงต้น นี่ฮะ ครับ โอเคนะฮะเราจะเห็นว่านะครับโฟลว์ของต้นเนี่ยมีการเคลื่อนตัวไปทางขวามือ นะครับและมีการวกกลับมาทางซ้าย
ครับ
เพราะฉะนั้น ในเส้นของภาพรวมนี้มันจะมีการเคลื่อนตัวมาทิศทาง เคลื่อนตัวกลับมาทางซ้าย
ครับ
ถูกไหมครับสำหรับไม้ต้นนี้นะครับเนี่ยมีการหักงอในช่วงนี้ นะครับแล้วก็มามีวกกลับมา ภาพรวมของต้นไม้เนี่ยก็จะเคลื่อนตัว กลับมา
ด้านซ้าย
ทางด้านซ้ายหรือทางโคนตัวเองครับจะเป็นแบบนี้นะฮะนี่คือ trunk line
อืม
trunk line ก่อนเลยนะครับดู
ครับ
trunk line
อือฮึ
ถ้าเรามี trunk line ที่เป็นเส้นตรง กิ่งทุกกิ่งจะสำคัญกระจายตัวไปรอบต้นเหมือนกัน
อือฮึ
เราก็จะเห็นว่าในแบบนี้จะเป็นในทรงต้น1ของ3จะเป็นแบบนั้น
ครับ
เราก็ต้องทำแบบนั้นมีการกระจายตัวไปรอบต้น แต่ถ้าต้นมีการเคลื่อนไหวแบบต้นนี้มันมีโฟลว์ที่เราเห็นอยู่ฮะ นะครับก็เคลื่อนตัวมาในทิศทางนี้ใช่ไหมฮะ เมื่อเราจับจุด ตรง trunk line ได้แล้ว flow ที่เขาเคลื่อนตัวไปได้แล้วเราจะต้องมีก็คือเส้นนำสายตากิ่งสำคัญนะฮะก็ต้องเคลื่อนตัวมาในทิศทางเดียวกับที่ต้นเคลื่อนตัวไป เพราะฉะนั้นกิ่งสำคัญก็ต้องมาทางนี้
ครับ
นะฮะมาทางซ้าย แล้วตำแหน่งของยอดนะครับ ก็จะเคลื่อนตัวไปในทิศทางเดียวกับ การเคลื่อนตัวของลำต้นโดยรวมทั้งหมดด้วย แล้วก็ การเคลื่อนตัวของ กิ่งสำคัญเนี่ยก็จะเป็นในทิศทางเดียวกันโฟลต้น 1นะครับ2กิ่งสำคัญกิ่งนำสายตานะครับ กิ่งหลัก แล้วก็ทิศทางของเรือนยอดของพุ่มยอดก็จะเคลื่อนตัวไปในทิศทางเดียวกัน
ครับ
โอเค เพราะฉะนั้นต้นไม้ต้นนี้ ก็จะมี กรอบของรูปทรงประมาณนี้ครับ ถ้าเรากำหนดให้มีเส้นน้อยๆนะครับ ก็จะมีพุ่มประมาณนี้ พุ่มยอด จะมีการเคลื่อน มีออกมาจากเคลื่อนตัวไปตาม
ครับ
การเคลื่อนตัวของต้นฮะนี่คือพุ่มที่เป็น กิ่งสำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นการเลี้ยงกิ่งก็ต้องออกมาทางในทิศทางนี้ ทิศทางยอด ประมาณนี้ฮะ
อืม
อ่าฮะ แล้วกิ่งทางฝั่งทางด้านขวามือเนี่ยก็จะต้องมีคือไม้แต่ละต้นจะต้องมีมิติครบถ้วนด้วยนะครับ กิ่งที่ให้ความรู้สึกทางด้านลึก นะครับ กิ่งที่เป็นกิ่งทางด้านหลังเนี่ยจะต้อง มีด้วยอีกหนึ่งตำแหน่ง แล้วก็กิ่งที่สร้าง balance พุ่มไม่ต้องใหญ่สั้นๆ ก็จะทำให้ต้นไม้เนี่ยดู
มีอะไร
กลมกลืนลงตัวมากขึ้นมีมิติครบถ้วน ประมาณนี้นี่คือแผนที่เราต้องทำกับไม้ต้นนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราวางเป้าหมายแบบนี้ กิ่งพวกนี้
ไป
ก็จะไปก็อยู่ไม่ได้ต้องตัดทำใหม่ ก็คือสร้างจังหวะน้อยจังหวะน้อยนะครับให้มีตำแหน่งกิ่งน้อยหน่อยเพื่อให้ความน่าสนใจเนี่ยมันเกิดเป็นรวมศูนย์นะฮะ
ครับ ครับ
ถ้าเรากระจายกิ่งไปหมดเลย เราจะความน่าสนใจเวลาสายตามองไปเนี่ย
ไม่ถูก
เราไม่รู้จะมองอะไร ก็
โอเค
ลงมือ
ลงมือ
ลง
หั่น
มือ
หั่นอีกแล้วครับ
คุณหมอเตรียมยา
เททายา
อันนี้เป็นการตกลงร่วมกันนะครับ
ตกลงร่วมกันกับเจ้าของไม้
มีการบังคับนะ ตกลงร่วมกันกับเจ้าของ
อยู่ที่เจ้าของไม้ด้วยนะครับ
เห็นชอบไหม เห็นชอบ
คราวนี้เรามาดูนะ เรามาดูในภาพรวมที่เราเห็นเนี่ย
ครับ
ถ้าเราไม่ได้เราจะใช้ตำแหน่งที่มากหน่อย ถ้าเราชอบนะฮะ
อืม
มันก็สามารถเก็บได้ทั้งหมด
อืม
นะครับ แต่จะมีอยู่จุดหนึ่งที่เราจะต้องไม่มีนะครับคือตรงนี้ เราจะเห็นว่าสายตาเราจะถูกแย
อืม
แย่งไป
่งความน่าสนใจไป
ก็คืนตรงนี้
สัดส่วนมันก็จะไม่ได้ด้วยนะฮะ
ครับ
ก็ต้องเอาชุดนี้ออกนะครับ
อืม
พอเอาชุดนี้ออกบุคลิกไม้มันก็จะ เราจะเห็นโฟลว์ชัดขึ้นทันที
ครับ
นะครับ ผมตัดนะ
ครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อนไม่ต้องตัด ทีนี้เดี๋ยวใช้ครีมเก็บนะครับ ให้เห็นก่อนให้เห็นการเคลื่อนตัวของต้นก่อน
ครับ
อันนี้จะเป็นกิ่งสำคัญนะครับชุดนี้
ห้อยลงมา
ลากยาวอะครับ
อันนี้ใช่ไหมฮะ
ไม่ฮะที่อาจารย์บอกกิ่งสำคัญ
เนี่ยตัวนี้จะต้องมีพุ่มลงมาประมาณนี้
อืม
ยาว
นะครับ
คือต้องลากยาว
ห้อยลงมา
ค่อยลงมาอันนี้เป็นขัดขวางเส้นของลำต้นนะครับตัด
อืมเข้าส่งใครวะเนี่ยส่งนี้เนี่ย ที่รันชัดๆเลย
ครับ
มันโอเคนะมันดู ชัดเลย ครับ
เราจะเห็นภาพรวมในทิศทางที่เราบอกนะฮะ
ครับ
เราจะเห็นน้ำหนักนะครับโอเค แต่ถ้าเราจะไม่ใช้พวกชุดนี้นะครับเราก็ใช้ชุดด้านบนลงมาแทน
ครับ
ใจได้ง่ายแล้วก็ตัดตัวนี้ออกไปนะครับ
ครับ
ทางด้านหลังก็ต้องไม่มีนะครับไอ้กิ่งนี้
ครับ
อยู่ในเส้นโค้งเราต้องให้เส้นโค้งมันมี
เออ
น้ำหนัก
โค้งใช่ไหมเห็นโค้งก็เลย
เห็น ครับ
โอเคนะครับ
เปลี่ยนใจไม่ได้แล้วนะครับ โอเคนะครับ
โอเคไหมพี่
<coughs> โอเคครับโอเคครับ ถึงขั้นนี้ต้องไปแล้วฮะ
เลื่อยง่ายมากจริงๆครับ
โอ้โ
เรือยี่ห้ออะไร
โอ้โห
ห
ครับ
พอออกแล้วนี่คือชัดเจนครับพี่น้อง
เบาๆเลยนะฮะ ใช้น้ำหนักเบาๆเลยนะครับ
อืม
เดี๋ยวทำมิติให้นะครับว่าเวลาเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำนะครับ ก็คือชุดด้านบน นะ
อ๋อ
อืมใช่ถูกต้อง
พอเห็นภาพเนาะ
อืม
เนี่ยจะสวยมากเลย
ก็
อือหื
สวยเลยแหละ
คือเป็น ชุดแบบนี้
อ
ใช่
ลงมา
ครับ
นี่จะสวยมาก
นะครับ
อือหื
เพราะอะไรก็คือตัวเส้นทรังลายของต้นเนี่ยฮะมันมีการเคลื่อนตัวที่น่าสนใจ
อ ครับ
นะครับ
โชว์ลำต้น
วิธีการออกแบบเนี่ยมันทำให้สายตาเราเนี่ยโฟกัสกับการเคลื่อนตัวของต้นได้ดีนะครับเนี่ยตรงนี้น่าสนใจเคลื่อนตัวขึ้นไปแล้วก็กลับลงมา
ครับ
เนี่ยประมาณนี้แล้วก็เราจะเพิ่มมิติหลังนะครับ มิติหลังก็ประมาณนี้ ชุดนี้นะฮะโฉบแล้วก็มิติหลังนี้จะต้องมีหน่อย
อื
อื
ม
ม
พอเห็นนะฮะ
ครับ
แล้วอย่างเงี้ยสายตาเราจะไม่หลุดโฟกัสเลย
ครับ
นะครับของความเป็นต้น
อืม
นี่ฮะใช้น้อยน้อยตำแหน่งนะแต่ว่ามันจะทำให้การเคลื่อนตัวเนี่ยมันมีความหมาย
อืม
อะไรอะไรคือความสำคัญของกิ่งอาจารย์
ก็เป็น balance
เป็น balance
เป็น balance ฮะที่ต้องมีนะเป็นพุ่มสั้น
อ่า ซึ่งต้องสั้นด้วย
ๆสั้นๆครับ
สั้น
สั้นๆเพราะว่าการเคลื่อนตัวของต้นเนี่ยตอนนี้มันเหมือนว่ามันมีอุปสรรคกับการโตทาง
ครับ
ฝั่งแล้วก็มีทางนี้มันจะโตได้ค่อนข้างเยอะกว่า
ครับ
มันจะยืดยาวอันนี้ก็ต้องเป็นกิ่งสั้นๆ
ไม่มีได้ไหมครับอาจารย์เชน
ไม่มีเหรอไม่มี ถ้าไม่มีกิ่งนี้ก็ต้องมีอย่างน้อยก็ต้องมี
ต้องมียอดหักเข้ามา
พุ่มทางนี้
อ่า
พุ่มทางนี้
แล้วถ้ามีตรงนี้ใช้กิ่งนี้แทนได้ไหมครับหรือว่าต้องตั้งใหม่ขึ้นเป็น45หรือว่าดึงลงกิ่งที่เป็นกิ่งล้อใช่ครับ
ใช้ยอดนี้
ยอดนี้
ตั้งลงมา
อืม
ยอดนี้ตั้งลงมาอันนี้ไม่ได้ใช้ตัดทิ้ง
อ๋อลง
อืม
อืม
อ่าถ้าอย่างนี้โอเคละ ครับ
พอเห็นภาพนะ
ครับ
ครับ
โอ้สวยเลย
อืม
อืม
ก็เนี่ยหลักที่ใช้ครับก็ประมาณนี้ ใช้ตัวลำต้นเป็นเกณฑ์ในการออกแบบครับ
หมดแล้ว นี่
นี่ออก เลี้ยงกิ่งมาใหม่
ก็คือใช้กิ่งเมนกิ่งเดียวเท่านั้นเนาะแล้วก็มาเอาเป็นรายละเอียดเอาข้างล่าง
ใช่ กิ่งเมนกิ่งเดียว sub main มาก็มีทำมุม45
อืม
องศานะครับเพื่อว่าหน้าได้
ครับ
cut back เข้าไป ปรับให้มียอดเคลื่อนตัวนะครับ แล้วก็ตำแหน่งกิ่งใช้คู่นี้กับคู่นี้นี่อยู่ตรงกันไม่เอา
อืม
ตั้งยอดมาใหม่นะครับ
ครับ
แป๊บเดียวนะ ไม่นานก็จะได้โครงต้นประมาณปีนึงก็จะเสร็จครับ อันนี้ก็แต่งรายละเอียดแล้วครับ ลายที่น่าสนใจ โชว์
ตอนแรกไม่พัดกิ่ง
อยู่เยอะอะไรอย่างเงี้ย
โอเคครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับต้นนี้นะครับนี่ที่นั่งตรงหน้านี่ก็พี่เอ็มนะฮะเจ้าของไม้นะครับแล้วก็อาจารย์เชนผู้ออกแบบนะฮะก่อนที่จะไปสรุปจบกันเดี๋ยวขอคุยพี่เอ็มสักนิดนึงก่อนกับต้นนี้นะฮะ
ครับ ครับ
วันนี้ทำฟอร์มแบบนี้เรียบร้อยเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางเรียบร้อยแล้วรู้สึกไงบ้างครับพี่เอ็มครับ
ครับ ก็พอใจมากครับ
อืม
น้ำตา
<laughs> รู้สึก
สั้น
เพิ่งแห้งน้ำตาเพิ่งแห้ง
สั้นไปไหมครับ
น้ำตาเพิ่งแห้ง
รู้สึก
<laughs> ตั้งแต่ถูกตัดกิ่ง
ผิด เราไม่ได้นึกถึงแบบนี้มาก่อนเลยฮะก็เลย
อืม
แล้วก็มันเป็นทรงที่ โชว์เอกลักษณ์ของต้นได้โดดเด่นจริงๆนะ
อืม อืม
ก็คือตอนแรกผิดคาดไปเยอะเหมือนกัน
อืม
พยายามจะเดาๆกับ
รูปทรงที่จะออกมาอืม
ที่ลานนะรูปทรงที่มันจะออกมาเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับก็ เดาใจอาจารย์ผิดตลอด <laughs> เกือบทุกต้นเลย
อืม
<laughs> ครับ คาดไม่ถึงตลอด
จริงๆพี่เอ็มนี่เพิ่งเข้ามาเล่นบอนไซนานยังครับพี่
เพิ่งเข้ามา เพิ่งเข้ามาเล่นประมาณ4 เดือนครับ
4 เดือนนะฮะ
4 เดือนแต่ตอนนี้เป็นดาวรุ่งในการซื้อบอนไซ
<laughs>
<laughs> มาแรงมาก
4 เดือนกับคำว่ามือใหม่เนี่ยรู้สึกยังไงกับการได้ครอบครองไม้แบบนี้โดยที่ไม่ต้องไปรอนานมาก
ครับ
รู้สึกไงครับ
รู้สึกว่าผมโชคดีมากเลยครับ
อืม
ที่ เหมือนมา เล่นบอนไซได้ถูกทางได้เร็ว
อืม โดยอาจารย์เชน
อาจารย์เชนแล้วก็ชมรมเพื่อนๆในชมรมบอนไซไทยได้มีการแนะนำแล้วผมก็มีทำกิจกรรมกับเพื่อนๆแล้วก็ได้เห็นตัวอย่างไม้ที่ดีๆนะครับ
อืม อืมครับ
มันเลยทำให้ทิศทางในการเล่นบอนไซผมมาถูกทางแล้วก็เล่นอย่างมีความสุข
อืม อืม
เล่นอย่างมีความสุขที่สำคัญ
สำคัญสำคัญต้องมีความสุข
อืม
ครับ
นะในส่วนของ
อันนี้ happy ครับเป็นหนึ่งในไม้บอนไซ
อืม
อาจจะเทียบกับผลงานของอาจารย์แล้ว <laughs> อาจจะยังห่างชั้นแต่ว่าโอเคถือว่านักเล่นหน้าใหม่สำหรับเราได้ไม้ที่มีคุณค่า
อืม อืม
ที่ดีดูจากความเก่าแก่ลำต้นแล้วก็มีเอกลักษณ์ในการบิดโค้งแล้วก็มีการออกแบบที่ถูกต้องตามหลักการธรรมชาติเนี่ย
อืม อืม
ก็ถือว่า happy ครับ
ถือว่าเป็นผลผลิตของคนรุ่นใหม่ของชมรมบอนไซไทยที่ คุณภาพคับแก้วอีกหนึ่งท่านนะฮะ
ครับ
ในส่วนของอาจารย์เชนนะครับสำหรับต้นนี้ครับเป็นไงบ้างครับ
ก็คือมันจริงๆผมไม่ได้มองอะไรมองเรื่องกิจกรรมในการทำการในการเลี้ยงได้ทำใช่ไหมการได้ลงมือกับไม้บอนไซของเราอะไรเงี้ย
อืมครับ อืม
มันสนุกท้าทายตัวเราเอง แล้วเราได้เห็นความเปลี่ยนแปลงไปเรื่อย
ครับ
อืม
แล้วก็ เราเห็นแนวโน้มที่มันจะพัฒนาออกมาแล้วมันสวย
อืม
สวยแน่ๆเจ้าของต้องหวงแน่ๆอย่างนี้เราก็มีความสุข
ครับ
<laughs> เมื่อกี้มีการใส่ราคากันด้วยเนาะแต่ไม่เปิดเนาะฮะ
ใช่แล้วครับแต่
นอกเหนือจากนั้นก็รอยยิ้มนะฮะของเจ้าของเนาะความสุขเนาะนะฮะ
ครับอ่าฮะ ใช่ใช่ใช่เนี่ยก็คือผมมองเป็นเรื่องของกิจกรรมมากกว่า
อืม
ครับ
อืม
เป็นของเล่น
แต่ว่า
ชิ้นหนึ่งแต่ว่ามันอาจจะพิเศษหน่อยตรงที่เราต้องจริงจังกับเขาเพราะเขามีชีวิต
อืม
ใช่
อืม
ก็พอได้เราเล่นได้ทำมันก็สนุกมีความสุข
อืม
ผมว่านี่แหละเป้าหมายของการเลี้ยง Bonsai
อืมโอเค
แล้วก็เราก็เห็นว่าเพื่อนเรา ชอบ
อืม
มีความสุขกับกิจกรรมแบบนี้เราก็คือมันก็อิ่มใจเล็กๆประมาณ
ก็จะมีความสุข
อืม
นึงก็
ครับ
ครับ
ถือว่าสำเร็จแล้วในการทำ กิจกรรมทำเลี้ยง Bonsai ของผม
อืม
แค่นี้เองครับ
วันนี้ก็ถือว่าครบถ้วนสมบูรณ์ความเนาะสำหรับชมรม Bonsai ไทยนะฮะ
ครับ
เพื่อนๆคนไหนสนใจอยากแวะมาที่นี่ก็ติดต่อที่อาจารย์เชนได้
ครับยินดีครับ
กิจกรรมแบบนี้มีตลอดเนาะอาจารย์เชนเนาะ
ก็มีตลอดมีเรื่อยๆฮะ
อืมครับ ก็เป็นหนึ่งที่ที่เป็นแหล่งความรู้นะครับมีต้นไม้ศึกษาเยอะแยะนะครับใครอยากลงคอร์สก็มีด้วยนะครับเดี๋ยวติดต่อมาแล้วกันเนาะนะฮะวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากนะครับขอบคุณพี่เอ็มขอบคุณอาจารย์เชนมากๆครับสวัสดีครับ
ครับ ครับยินดี
ครับ
สวัสดี
ครับยินดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ